สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องตองพรพรหมครับ พบกับพี่น้องอสม.ทั่วประเทศวันนี้8 ธันวาคม 2566 วันนี้แจ้งข่าวสำคัญอสม. 8 เรื่องครับ วันที่8ก็มีเรื่องสำคัญถึง8เรื่องมาเล่าให้ฟังครับ สำคัญกับอสม.ทุกเรื่องนะครับ ชมและฟังรายละเอียดตั้งแต่ต้นจนจบดังต่อไปนี้นะครับ เรื่องที่1ครับเกี่ยวกับค่าบริการอสม.เดือนละ 2,000 บาทนะครับล่าสุดนะครับ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ออกมาเปิดเผย มีเว็บไซต์ข่าวชื่อดังครับเว็บไซต์เอสโฟกัสลงข่าวไปแล้วว่า นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วเผยคาดว่าค่าบริการเดือนละ 2,000 บาทเนี่ยจะได้รับ ประมาณเดือนพฤษภาคม 67 พร้อมได้รับย้อนหลัง ตั้งแต่ตุลา66 ถึงเมษา67 ส่วนที่ได้รับย้อนหลังก็คือส่วนที่ยังไม่ครบ 2,000 นะครับ ก็จะได้เดือนละ 1,000 คือของเดือนตุลาเนี่ยจ่ายไปแล้วเมื่อวันที่15พฤศจิกายนเนี่ยก็ 1,000 นะครับแต่ว่ายังขาดอยู่ 1,000 นั่นแหละของเดือนตุลานั่นแหละ เดือนละ 1,000 นั่นแหละที่จะได้ย้อนหลังจะได้ย้อนหลังเดือนละพันละพันตั้งแต่ตุลาถึงเมษาเนี่ยหลายเดือนนะครับ แล้วก็ของพฤษภารับ 2,000 ไปเลยเดือนต่อๆไปก็จะได้รับ 2,000 อันนี้ก็ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่าอย่างนั้นนะครับอันนี้เป็นข่าวที่1นะครับ ข่าวที่2ครับ ตอนนี้นโยบายกระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายส่งเสริมการมีบุตรนะครับ รายละเอียด ยังไม่ทราบมากแต่ว่าเท่าที่ ติดตามข่าว ก็จะเป็นนโยบายที่ สวนทางกันกับเมื่อหลายสิบปีก่อน เมื่อหลายสิบปีก่อนนี่กระทรวงสาธารณสุขรณรงค์ วางแผนครอบครัวนะครับ คือ มีคำขวัญด้วยลูกมากจะยากจนนะครับมีลูกไม่เกิน2อะไรทำนองนี้เมื่อ 30-40 ปีที่แล้วมาโน่นแหละครับ แล้วก็ ครั้งนั้นนี่ใครแต่งงานแล้วเนี่ยเขาให้คุมกำเนิดโดยการรับประทานยาคุม ใครมีลูกก็ต้องเว้นระยะห่างการมีบุตรด้วยการฉีดยาคุมใส่ห่วงอะไรก็ว่ากันไปใครมีลูก2แนะนำให้ทำหมันตอนนั้น อันนั้นเมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ยรณรงค์วางแผนครอบครัว โดยมีคำขวัญลูกมากจะยากจน มี2พอดีทำนองนี้นะครับ เมื่อหลายสิบปีก่อน แต่ทุกวันนี้กระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายสวนทางกับเมื่อหลายสิบปีที่แล้วโดยตอนนี้จะส่งเสริมการมีบุตร ส่วนการส่งเสริมการมีบุตรเนี่ยจะส่งเสริมยังไงยังไม่ทราบรายละเอียดมาก แต่ว่าข้อมูลนี้นะครับ กระทรวงสาธารณสุขก็จะมอบหมายให้พี่น้องอสม.นี่เป็นสื่อกลางนำข้อมูลข่าวสารเหล่านี้ไปแพร่กระจายในหมู่บ้าน พร้อมๆกับคุณหมอหน่วยงานที่เราเป็นอสม.อยู่นะครับจะได้รณรงค์ให้คน ส่งเสริมการมีบุตรนะครับ เดี๋ยวรายละเอียด คุณหมอหน่วยงานของท่านก็คงจะได้ประชุมชี้แจง เวลาประชุมประจำเดือนพี่น้องอสมนะครับคุณหมอรพสตของท่านก็จะต้องชี้แจงประเด็นนี้ประเด็นนโยบายกระทรวงสาธารณสุขส่งเสริมการมีบุตรอันนี้เป็นเรื่องที่2ทราบหัวข้อไว้ก่อนนะครับส่วนส่งเสริมยังไง รอฟังจากคุณหมอของท่านอีกครั้ง ทางเราก็จะติดตามข้อมูลนี้มาเล่าอย่างละเอียดในโอกาสต่อไปแต่ว่าวันนี้แจ้งให้ทราบว่ากระทรวงสาธารณสุข มีนโยบายส่งเสริมการมีบุตรครับอันนี้เป็นเรื่องที่2นะครับวันนี้ครับ เรื่องที่3ครับ ค่าบริการอสมนะครับวันที่15ธันวาคม66นี้รับ 1,000 ไปก่อนนะครับ ส่วนที่เหลืออีก 1,000 ก็จะมีการตกเบิกตามที่ ข่าวที่1ว่าไปแล้วเมื่อกี้ก็รับ 1,000 ไปก่อนนะครับ เรื่องที่4ครับก็เกี่ยวเนื่องกับค่าบริการอสมนี่แหละจะมีการหักวันที่15ธันวาคม แต่ไม่ได้หักเฉพาะอสมนะครับ หักสมาชิกฌกสอสมทุกคนเพราะว่าสมาชิกฌกสอสมนี่ไม่มีแต่อสมเท่านั้นมีคู่สมรสอสมด้วยมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่สมัครด้วยนะครับ ไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับสมาคมฌกสอสมหักอะไรยังไง15ธันวาคมนี้ครับ ก็วันที่15ธันวาคมหัก 365.31 บาทนะครับใครไม่ค้างจ่ายเดือนก่อนหักเท่านี้อันนี้เป็นข่าวที่4นะครับ มีสมาชิกเสียชีวิต891ราย หักช่วย41สตางค์ต่อ1รายนะครับ ทายาทจะได้ 547,956 บาท80 สตางค์ถ้าหักได้ครบทุกรายหักได้ครบทุกรายหมายถึงหากวันที่15ธันวาคมนี้หักได้จากสมาชิก 1,336,480 คนนี่ ถ้าหักได้ครบทุกรายนี่ แน่นอนครับจะได้เงิน 547,956 บาท80 สตางค์80 สตางค์นะครับก็จะโอนให้ทายาทครั้งเดียวจบเลยไม่ต้องมีการโอนหลายครั้งแต่ว่าการโอนนี่เขาจะโอน หัก 1% ไว้เป็นค่าใช้จ่ายสมาคมก่อนจึงโอนนะครับก็จะโอนภายในไม่เกิน23ธันวาคม66นี่กรณีหัก ได้จากสมาชิกทุกคน จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าวันที่15นี้หักจากสมาชิกได้ไม่ครบ นะครับ15ธันวาคมถ้าหักได้ไม่ครบสมาคมเขาก็จะโอนภายในวันที่23ธันวาคมโดยโอนตามจำนวนที่หักได้จริงในวันที่15ธันวาคมหักได้จริงเท่าไหร่ จะโอนไปก่อนครั้งที่1วันที่23ธันวาคมส่วนที่เหลือเขาก็จะตามหักจากสมาชิกในเดือนต่อๆไปเมื่อหักได้แล้วก็จะโอนให้กับทายาทสมาชิกเสียชีวิตอีกโอนภายในไม่เกิน90วันนับจากวันโอนครั้งแรกเอาละครับใครไม่ค้างจ่ายเดือนก่อน หัก 365.31 บาทใครค้างจ่ายเดือนก่อนๆก็จะมีรายการหักย้อนหลังหักมากกว่านี้เดี๋ยวรายละเอียดคลิปต่อไปจะเอามาให้ดูว่า ย้อนหลังมีอะไรบ้างที่จะต้องหักกันในวันที่15ธันวาคมนี้นะครับ รายชื่อ891รายเสียชีวิตกดลิงก์ได้ที่คอมเมนต์แรก ดูที่ลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ครับมีรายชื่อให้กดดูแล้วนะครับ ยังพูดเรื่องสมาคมและการหักอย่างต่อเนื่องครับ คือรอบหักเงินช่วย 15 ธันวาคมนี้ครับ มีผู้เสียชีวิต 891 ราย เป็นเพศชาย 525 รายนะครับ เพศหญิง 366 รายนะครับ รายชื่อ 891 รายกดลิงก์ดูที่คอมเมนต์แรก นะครับใต้คลิปนี้นะครับ ทีนี้ ใน 891 รายที่เสียชีวิตนะครับ เป็นอสม 537 รายนะครับ เป็นคู่สมรสอสม 353 ราย เป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่สมัครเป็นสมาชิก 1 รายนะครับ มาดูงวดก่อนนะครับ งวดก่อนนี่ หักไปแล้วเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 367 บาท 36 สตางค์นะครับ ปรากฏว่าหักได้ไม่ครบนะครับ โอนให้ทายาทไปแล้วเมื่อวันที่ของเดือนก่อน อันนี้ก็เรากำลังเล่าของเดือนก่อนให้ฟัง เขาหักวันที่ 15 พฤศจิกายน แล้วก็โอนให้ทายาทผู้เสียชีวิต 21 พฤศจิกายนนะครับ ปรากฏว่า ได้ 507,793 บาท 48 สตางค์ ได้ไม่ครบอยู่ 34,771 บาท 43 สตางค์ ที่ได้ไม่ครบเพราะ งวดที่แล้วหักไม่ได้นี่ มีสมาชิกหักไม่ได้ 85,665 คนนะครับ 85,665 คนนี่แหละครับ เขาก็จะไปหักเดือนหน้า 367.31 ซึ่ง 85,665 คนนี้เดือนหน้า อยู่ในนี้มีทั้งอสมมีทั้งคู่สมรสอสมนะครับ และอาจจะมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขด้วยหรือเปล่า ในรายที่ไม่ได้เอาเงินเข้าบัญชีให้พอหัก วันที่ 15 พฤศจิกายนเอา85665 คนนี้ เขาจะหักวันที่ 15 ธันวาคม โดยจะหัก 2 งวดเลยนะครับ โดย คนที่ค้างจ่ายงวดก่อนนี่ วันที่ 15 ธันวาคมเนี่ยเขาก็จะหักงวดนี้งวดธันวานี่ 365.31 นี่ยอดที่ 1 จะหักวันที่ 15 ธันวาและหักยอดนี้แล้วก็จะหักอีกยอด 367.36 อันนี้เป็นรอบค้างของเดือนพฤศจิกายนที่หักไม่ได้ เพราะฉะนั้นในกลุ่มที่ค้างจ่ายเดือนก่อนๆถ้าเป็นพี่น้องอสมนะครับที่ค้างจ่ายเดือนก่อน จะต้องเหลือเงินในบัญชีไว้ สัก800นะครับ จึงจะพอหัก เพราะว่านอกจากเขาจะหัก2ยอดรวมกันแล้วมันจะเป็นเงิน 732.67 บาท และยังต้องมีเงินเหลือในบัญชีไว้ด้วยเดี๋ยวบัญชีจะโดนปิดโดนล็อกนะครับ แต่ถ้าเป็นคู่สมรสอสม ก็ต้องเอาเงินเข้าบัญชีใครค้างจ่ายเดือนก่อนนี่ต้องเอาเงินเข้าบัญชีมากกว่า732 บาท 67 สตางค์นะครับ เอาเข้าสัก800ก็ได้นะครับ แล้วก็เจ้าที่สาธารณสุขก็เช่นเดียวกันไม่มีค่าบริการ บัญชีธกสดังกล่าวก็เอาเงินเข้าสัก800นะครับคู่สมรสเอาเข้า800เจ้าที่เอาเข้า800ส่วนอสมที่เป็นสมาชิก เหลือเงินไว้ในบัญชี800นะครับสมมติว่าค่าบริการเข้าไป1,000ถอนได้แค่200เท่านั้นนะครับ ไม่งั้นจะพ้นสภาพการเป็นสมาชิกนะครับ เอาละครับนี่ก็คือเรื่องที่4นะครับ ต่อไปเป็นเรื่องที่5ครับเป็นเรื่องประกาศจาก เพจสมาร์ทอสมวันนี้วันที่8ธันวาคมเขาประกาศฉบับที่1เขาบอกว่า ประกาศจากระบบว่างั้นแอดมินน่าจะเป็นสุภาพสตรีนะครับมีคำว่าลงท้ายด้วยนะคะด้วย เขาประกาศจากระบบเขาบอกว่าแอปพลิเคชัน Smart อสมจะมีการปิดปรับปรุงแก้ไขระบบในวันที่ 12 ธันวาคม 2556 เวลา 13.00 น. ถึง 17.00 น. จึงทำให้ระบบไม่สามารถใช้งานได้ในช่วงเวลา นี้ ซึ่งหลังจากช่วงเวลาดังกล่าวจะสามารถเข้าใช้งานระบบได้ตามปกติขออภัยในความไม่สะดวกนะคะอันนี้เพจ Smart อสมเขาแจ้งข่าวนะครับก็เราก็นำมาแชร์ต่อให้กับพี่น้องอสมเอาละครับเป็นเรื่องที่5ประจำวันที่8ธันวาคม66นี้ครับ เรื่องที่6ครับ กระทรวงสาธารณสุข ออกประกาศ กระทรวงสาธารณสุขเรื่องสิทธิประโยชน์อื่นของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านพ.ศ. 2566 เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานของอสมและป้องกันองค์กรภาคเอกชน แสวงหาผลประโยชน์จากการให้สิทธิประโยชน์แก่อสม โดยกำหนดหลักเกณฑ์เงื่อนไขการให้สิทธิประโยชน์อื่นสำหรับอสม3ด้านได้แก่ด้านการศึกษาด้านสุขภาพด้านบริการสินค้าอุปโภคบริโภควัสดุอุปกรณ์หรือทรัพยากร ซึ่งผู้ที่จะให้นะครับองค์กรเอกชนหรือหน่วยงานต่างๆก็แล้วแต่ที่จะให้เนี่ยจะต้องให้กับอสมโดยไม่มีเงื่อนไขโดยไม่มีข้อผูกมัดและไม่มีผลประโยชน์แอบแฝงนะครับ ทั้งด้านการศึกษาด้านสุขภาพ ด้านสินค้าถ้าเป็นด้านสินค้าอุปโภคบริโภคและวัสดุอื่นๆนี่ จะต้องให้ ถ้า ให้โดยไม่หวังผลประโยชน์ตอบแทนและไม่เป็นของราคาต่ำกว่า ราคาทั่วไปนะครับ ส่วนพี่น้องอสมจะรับผลประโยชน์จากหน่วยงานอื่น3ด้านนี้รับผลประโยชน์ทางบัตรประชาชนบัตรประจำตัวอสมสมาร์ทการ์ดทำนองนี้นะครับ อันนี้ก็มีประกาศกระทรวงสาธารณสุข เกี่ยวกับหลักเกณฑ์ การให้สิทธิประโยชน์แก่พี่น้องอสม3ด้านนะครับมีประกาศกระทรวงสาธารณสุขแล้วนะครับ เรื่องต่อไปครับเรื่องที่7มีข่าวปลอมระบาดในโลกโซเชียลออนไลน์นะครับ พี่น้องอสมอย่าหลงเชื่อและอย่าแชร์นะครับประเด็นที่1มีข่าวปลอมกรณีฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกหรือวัคซีน ตัวภาษาอังกฤษเขาบอกว่า HPV ที่คุณหมอเขารณรงค์ฉีดกันอยู่ตอนนี้นะครับ ถ้าเป็นนักเรียนเนี่ย คุณหมอรพสตจะไปฉีดถึงโรงเรียนหรือนัด นักเรียนมาฉีดที่รพสต นักเรียนอายุ11ปี12ปีนะครับ ถ้าม.ต้นก็13 14 15ทำนองนี้ม.ปลายก็ถึงม.6 อันนี้เขากำลังรณรงค์ฉีดกันทั่วประเทศ กระทรวงสาธารณสุขกำลังรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกในสตรีอายุ11ถึง20 ปีนี่100 วันแรกเนี่ยที่มีการรณรงค์จะฉีดให้ได้1 ล้านคนนะครับในขณะเดียวกันโลกโซเชียลออนไลน์ก็มีการแชร์ว่า ห้ามฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกนี่แหละเพราะอะไรเขาก็บอกเหตุผลไปในข่าวปลอมนั้นนะครับซึ่ง ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ตรวจสอบข้อมูลนี้แล้วว่า อย่าไปเชื่ออย่าไปแชร์เพราะมันไม่เป็นความจริงความจริงก็คือการฉีดวัคซีนป้องกันโรคมะเร็งปากมดลูกในสตรีที่ยังไม่มีเพศสัมพันธ์สามารถป้องกันโรคมะเร็งปากมดลูกได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ก็แนะนำกันมาฉีดครับอายุ 11 ปีขึ้นไปถึงไม่เกิน 20 ในหญิงที่ยังไม่มีเพศสัมพันธ์นะครับ เขาฉีดนะครับไม่ใช่ไม่ฉีด ข่าวปลอมนั่น ข่าวปลอมเนี่ยไปแชร์กันมากมายว่าห้ามฉีด อันนี้ไม่จริงอย่าไปเชื่ออันนี้ก็อย่าแชร์นะครับพี่น้องอสม.ต้องไปแก้ข่าวด้วยว่าจริงๆนะคือต้องฉีดนะครับ เรื่องที่8ครับข่าวปลอมอีกครับ ตอนนี้มีข่าวปลอมบอกว่าโรคโควิดกำลังระบาด โดยเฉพาะ2เรื่องเลยนะครับเรื่องที่1นี่ บอกว่ามีการระบาดของโรคโควิด -19 วันละเป็นพันกว่าคนเลยทั่วประเทศ อันนั้นก็ไม่ใช่เรื่องจริงกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขตรวจสอบแล้วนะครับไม่ใช่ข้อมูลจริง นะครับ อย่าแชร์นะครับประเด็นที่1โรคโควิดกำลังระบาดประเด็นที่2มีการแชร์ข่าวอีก แชร์ข่าวกันอย่างกว้างขวางในโลกโซเชียลออนไลน์บอกว่าห้ามจัดงานเทศกาลปีใหม่เพราะโควิดกำลังระบาดอย่างหนักตอนนี้ อันนั้นกระทรวงสาธารณสุขก็ตรวจสอบข้อมูลข่าวแล้วไม่ใช่เรื่องจริงอย่าแชร์นะครับ ยังไม่ได้มีการห้าม การจัดงานเทศกาลปีใหม่แต่อย่างใดนะครับ เพราะโควิดที่ว่าระบาดก็ยังไม่ใช่การระบาด เพราะฉะนั้นถ้ามีข่าวปลอมว่าห้ามจัดงานปีใหม่เพราะโควิดระบาดอะไรทำนองนี้นะครับ เดลต้าคอนอะไรเชื้อระบาดว่ากันไปนั่นในข่าวปลอมนั่นก็อย่าเชื่อและอย่าแชร์ต่อไปนะครับพี่น้องอสม.เพราะนั่นคือข่าวปลอมนะครับ ทั้งหมดคือเรื่องราวข่าวสาร8เรื่องสำคัญที่นำมาฝากพี่น้องอสม8ธันวาคม256นี้ครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่มาดูมาฟังคลิปนี้ครับถ้ามีเรื่องราวข่าวสารอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับอสม.เราจะนำมาอัปเดต ทันทีให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบอย่างทันเหตุการณ์ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ